สาม ว่านมงคล ความเชื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย ขับไล่ผีร้าย ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดพิจารณาในการรับชม ความเชื่อเรื่องไม้มงคลกับสังคมไทยก็อยู่คู่กันมานาน ก็มาดูสามชนิดว่านในวันนี้ มาดูนะคะ ชนิดแรกกันเลยคือว่านธรณีสาร ว่านธรณีสารนะคะ ในอดีตก็จะใช้สำหรับปะพรมน้ำมนต์ โดยเฉพาะน้ำมนต์ธรณีสาร แต่ภายหลังเริ่มหายาก ก็จะใช้เป็นพวกใบมะยม หรือใบหญ้าคาแทน ว่านนี้เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ก็จะช่วยป้องกันผีร้ายได้อย่างดี นะคะ ก็จะ สุภาพสตรีบางท่านนะคะ ก็จะรู้จักเป็นอย่างดี ตัวนี้ก็จะ แก้พวกไข้ทับฤดูปวดท้องนะคะ สำหรับผู้หญิง ความเชื่อก็ขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้อีกเหมือนกัน คนไทยนะคะ ก็จะมีพิธีกรรมหลายๆอย่าง โดยเฉพาะงานสะเดาะเคราะห์ เพราะเชื่อว่าส้มป่อยเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะช่วยปลดปล่อย ความทุกข์ความโศกโชคร้ายเคราะห์กรรมต่างๆ สิ่งอัปมงคลให้หลุดพ้นไปจากชีวิตนะคะ ถ้าใครที่ไม่สบายใจไม่สบายตัวเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย ก็จะเอาใบส้มป่อยนี่แหละนะคะ มาต้มน้ำอาบ ลักษณะใบนะคะเล็กๆคล้ายกับพวก ใบกระถินนะคะ แล้วก้านของเขามีหนามต้องระวังนิดนึงนะคะ เวลา ไป เด็ดมานะคะ ก้านเขาจะมีหนาม สุดท้ายว่านชนิดสุดท้ายก็คือว่านพระตบะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ที่เล่าขานกันมาว่าว่านพระตบะเป็นว่านที่สามารถขับไล่ผีสางนะคะ ก็สิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมนต์ดำภูตผีปีศาจ โดยเราใช้ว่านนี้ได้ในทุกส่วนของต้น ไม่ว่าจะเป็นลำต้นหน่อใบนะคะ นอก นอกนั้นนะคะ เชื่อว่าดินที่ใช้ปลูกว่านก็สามารถนำมาใช้นะคะ ในการสาดโปรยเพื่อขับไล่สิ่งไม่ดีให้ออกไปจากเราได้เช่นกัน ดินที่ปลูกก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ลักษณะก็จะมีใบสีเขียวนะคะ สีเขียวใหญ่ ตัวนี้แขนงก็จะอ้วน มีกลิ่นฉุนชัดเจน ใต้ใบนะคะก็จะมีขนนุ่มๆคลายๆนิดหน่อยนะคะ อ่าเอาละค่ะ วันนี้ได้รู้จัก สาม ชนิดว่านช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้าย ขับไล่ผีสางนางไม้ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็จะโปรดพิจารณาในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีมีความสุขในการที่ปลูกไม้มงคล ปลูกว่านมงคลไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ